สวัสดีครับจากกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ คลิปนี้คลิปที่แล้วนี่ เราฉีกเห็ดเสร็จแล้วนะครับพอคลิปที่2นี่เราก็เอา เห็ดที่เราฉีกได้เนี่ยนะครับ เอามาทำการล้างนะครับ เอามาทำการล้างน้ำนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เราจะทำการล้างน้ำนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ ล้างแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะล้างแบบนี้นะครับ นี่คือการล้างนะครับล้าง เห็ด ที่เราฉีกเอาไว้นะครับ ล้างให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วเราก็ ต้องดูบางทีบางครั้งมันจะมีนะครับบางทีเราหลง ที่ยังไม่ได้ฉีกก็มีนะครับเราก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับ ล้าง นะก็มาใส่หม้ออีกทีนะครับ กระบวนการทำแหนมเห็ดนี้ เขาจะมีขั้นตอนเยอะนะครับ เราต้องล้างครับ ล้างเพื่อทำความสะอาดนะครับ แต่ดอกเห็ดจริงๆแล้วมันสะอาดอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า เราก็ต้องเอามาล้างอีกทีนึงนะครับ ล้างประมาณสักครั้งสองครั้งนะครับโดยประมาณ นะครับ ก็ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำทิ้งออกไปนะครับ แล้วเราก็จะเอาเห็ดนั้นกลับ มาเทใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อจะล้างครั้งที่2นะครับ นะครับนี่คือหน้าตาเห็ดนะครับ เห็ดที่เราฉีกเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นกระบวนการที่2นะครับของการทำแหนมเห็ดนะครับ ทำกันไปโดยช้าๆนะครับ เรียนรู้ไปช้าๆจะได้เข้าใจถึง ขั้นตอนนะครับ อันนี้ทางกัสมาฟาร์มเห็ดนี้ จะทำขั้นตอนให้ดูอย่างละเอียดนะครับในการแปรรูปนะครับ บางทีเราอาจจะลืมก็ได้นะครับเนี่ย มันก็จะมี แบบนี้นะครับ ที่เราอาจจะหลงค้างไว้ นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มอีกทีนึงนะครับ หลังจากเราล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำ ไปขึ้นไฟเพื่อทำการต้มนะครับ อันนี้เราไม่ต้องบีบนะครับ เราแค่เอาขึ้นมาเฉยๆนะครับ เอาขึ้นมาจากน้ำเฉยๆนะครับ อันนี้นะครับจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้หลังจากที่เราล้างแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่หม้อแล้วเราจะนำเอาไปต้มอีกทีนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ขอจบในการ ล้างเห็ด แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามการ ต้มนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ